สวัสดีค่ะ มาพอกันอีกแล้ว แนวทางของฮานอย แม่หน่อยผ้ารวยเนาะค่ะ ที่ผ้ามาตามแนวทางฮานอยฮานอยมัดรวมวันที่สามสิบ ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ ทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นก็ให้วิ่งรูดเอาไว้ กะบ่หลายตัวเนาะค่ะ มื้อวานนี้ ฮานอยของเฮาก็ เข้า ตัวเจาะอยู่ที่ เฉพาะกิจ ทั้งสองตัวเลยเนาะค่ะ เฮาให้ วิ่งรูดไว้อยู่ที่สี่ กับสามเนาะค่ะ ตัวเจาะ ก็ให้ไว้ หนึ่งสี่สามหกไปออกอยู่เฉพาะจิตทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเฉพาะจิตออกเจ็ดหนึ่งสี่สามหกเนาะค่ะ เมื่อวานนี้ ส่วนเลขวิ่งรูดของเฮากับเข่า คันรูดสามนี่ สิได้ เต็มเต็มเลยเนาะค่ะ รูดสามรูดสี่นี่สิได้เต็มเต็มเลยเมื่อวานนี้ ตัวเจาะเฮากับมีสามสี่หนึ่งสี่สองสี่ สามห้าหนึ่งสามสามหกค่ะถ้าเฮารูดเอาเมื่อวานนี่สิได้เต็มเต็มเลยเนาะค่ะ มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งกันเนาะค่ะว่า ฮานอยของอาจารย์เซียนซาอุ เพิ่นให้เอาไว้ วิ่งรูดของเพิ่นกสิมี นี่ค่ะ มัดร่วมมือวันที่สามสิบ วิ่งรูดห้ากับศูนย์ สองตัวก็จะมีศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด สามตัวก็จะมีสามคู่สามหางเนาะค่ะสามตัวก็จะมีหกศูนย์ห้า ห้าหกเจ็ดห้าศูนย์เจ็ดส่วนตัวกันก็จะมีห้าเจ็ดกับศูนย์แปดเนาะค่ะ แนวทางฮานอยมือนี้ เอฟ ซี มัก กะจังค่อยเก็บเอาไว้บ่มักกะผ่านไปเนาะค่ะทั้งสองเฮาให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทาง กโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังเด้อค่ะทั้งสองเฮาก็บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดทั้งสองเฮาให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ผิดถืกกับบ่ว่ากันเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยพารวยเนี่ยเด้อค่ะ หนึ่งร้อยหนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเนาะค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทางอาจารย์เซียนซาอูเพิ่นเพิ่นสิได้มีกำลังใจ นำคลิปตัวเลข เด็ดๆมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเนาะค่ะ ก่อนจบคลิปเฮาก็มาเบิง แล้วก็แคปหน้าจอเอาไว้เด้อค่ะ เบิงอีกที่หนึ่งเนาะค่ะว่าตัวเลขแนวทางของอาจารย์เซียนซาอูมือนี้ เพิ่นให้ตัวใดแน่เฮาก็แคปหน้าจอเอาไว้ค่ะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยมัดรวมค่ะ ทั้งสี่น้อยเนาะค่ะ ถ้า มีเว็บใดซื้อเฉพาะกิจได้นี้ คือสิดีเนาะค่ะ เพราะว่าเลข วิ่งรูดเฮาแล้วก็ตัวเจาะมันมักสิไปเข้าอยู่เฉพาะกิจ ตามที่แอดเฮ็ดมานี่ มันสิเข้าเฉพาะกิจดีตลอดเนาะค่ะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะค่ะ ก็คือจังเมื่อวานนี่ก็เข้าหนึ่งสี่สามหกอยู่เฉพาะกิจทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ ถ้าเว็บใดมีซื้อเฉพาะกิจได้นี่ คือสิ ดีคือสิ บ่ได้ ลงทุนหลายเนาะค่ะ เพราะว่ามันเป็นน้อยแรกเลย เฮาก็สิถูกแต่ที่แรกเฮาได้แล้วเฮาก็หยุดเลยจังซี่แหมค่ะเฮาก็สิบ่ได้เปลียงทุนเฮาต่อไปเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ คือแนวทางฮานอยมัดรวม มื้อวันที่สามสิบ ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอฟ ซี มากะจัดขัดกะพาน ทางช่องเฮาให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ผิดถูกกะบ่ว่ากันเนาะค่ะ ท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮา มีแต่ความสุขความเจริญความสมหวังคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังใจปรารถนาเนาะค่ะ และก็ขอให้ถูกหวยรวยเงิน ขอให้ถูกฮานอยมื้อนี้กันสุขคนเด้อค่ะ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาเบิง มาชมทางช่องของแม่น้อย มื้อนี้ก็ขอให้ถูกฮานอยกันสุขูสุขคน สวัสดีค่ะ